ไม่ใช่เรื่องของแห้งเลย
งานภายนอกนะครับพลาสติกเงาสวยมากนะครับตัวนี้ ดูดีเลยนะครับ
พี่ให้มันโฟกัสที่เครื่องได้ปะ ให้มันโฟกัสที่เครื่องได้ปะ มันโฟกัสที่หน้าพี่แล้วมันไม่
แก่เก็บได้เลย น้องมันกว้างกว่ามือเราอ่ะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนี่ย
ไม่
มันเล็กกว่านี้ป่ะเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวรื้อให้ดูเลยนะครับพร้อมกันเลยข้างใน
เขายังไม่ได้ของใช้ ใช่ปะแม้แต่ยุโรปใช่ไหมแต่เนี้ยไม่มาเอเชียใช่ไหม ตลาดใหญ่
แรกนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ โอเคฝั่งนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับ ว้าว ตัวฐานกรองเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับตัวฐานกรองตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้มาเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีโลโก้ มียี่ห้อ มีรหัส ดูดีมาก นะครับ แข็งแรงเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวปั๊ม น้ำมันนะครับ โอเค เดี๋ยวดู ถอดฝาเครื่องนิดนึงนะครับ ดูงานข้างในนิดนึง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบมากนะครับ เพราะว่าตัววัสดุเนี่ย มันดูดีมากจริงนะครับ ดูข้างในกันครับ ว้าว ตัวเสื้อนะครับ เสื้อจะเป็นเสื้อดำนะครับ เสื้อดำ เรียกว่างานเนียนมากเนียบมากนะครับ เวลาเราเอามือลูบอย่างเงี้ยโอ้โหเนื้อสัมผัสนี่เรียกว่าดีจริงๆนะครับ ผมเองก็จับมาหลายตัวนะ ผมว่าตัวนี้ดีมากงานละเอียดมากนะครับ
ไอตัวนี้ตัวอะไรครับ
ตัวนี้จริงๆให้ดูฝั่งนี้ ตัวนี้จะเป็นวาล์วลดแรงดันนะครับ เวลาเราดึงสตาร์ทจะเป็นวาล์วช่วยลดแรงดันนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเสื้อสูบเขาจะใหญ่เนาะเวลาเสื้อสูบใหญ่เนี่ย แรงต้านเวลาเราดึงมันก็จะเยอะขึ้น ตัวนี้เขาก็จะช่วยให้แบบ
ผู้หญิงสตาร์ทได้
ให้มันลดแรงดันนะครับ เวลาดึงปุ๊บเดี๋ยวมันจะเด้งดีดตัวออกมาเองนะครับ
พอกดสตาร์ทได้
ฝาสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาดูฝาสตาร์ทนิดนึง
ตัว
ฝาสตาร์ทเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวลวดนะครับ
เราเวลาเราดึงเครื่องอะมันจะ
ส่วนตัวเขี้ยวสตาร์ทเนี่ยนี่เขาจะมาเป็นตัวติดกับตัวจานไฟมาเลยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนนะครับ โอ้งานข้างในดูดีมากนะครับ พวก
ต้องไปต่อ
เรียกว่างานชิ้นส่วนอะไรต่างๆ เนี่ย
ต่อได้ครับใส่
ดูดีจริงๆครับ
แต่ได้แต่
เสื้อดำนะครับ แล้วก็จริงๆตามสเปคเนี่ย ตัวนี้จะเป็นเสื้อ2 pot นะครับทุกคน คือเสื้อ2 pot อย่างที่เรารู้กันเนาะมันจะ รอบมันจะมาเร็วนะครับ เวลาเราไปตัดหญ้าปุ๊บจริงๆเราแตะคันเร่งเบาๆรอบมันจะขึ้นเร็วนะครับ
ลูกสูบซิ่ง
เป็นเขาเรียกเสื้อซิ่งเสื้อแต่งนะครับ เสื้อ2 pot ถ้าใครที่ ใช้เลื่อยเรื่อยๆอยู่แล้วก็จะรู้จักกันดีนะครับ ตัวคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเขาจะมีปรับจูนได้นะฮะจูนน้ำมันจูนอากาศได้ ก็เรียกว่าอยากได้แรงอยากได้ประหยัดจูนได้เลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า จุดเด่นเนาะจุดเด่นที่หลาย ๆ ท่านน่าจะชอบนะครับ คนชอบแรงก็ จูนให้แรงนะครับ คนชอบประหยัดก็จูนให้ประหยัดนะครับ เดี๋ยวดูไหนๆรื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวดู ชุดคลัตช์นิดนึงนะครับ
เก้าแล้ว เก้าแล้ว
ใส่ยาว
สอนสาระได้ไหมหรือจะผูกคอตายใต้ต้นกลัวอยู่ไหมเนี่ย ตอนเนี้ย ทำไมไม่ใช่
หรือมาข้างในนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นเลยคือตัวนี้ ถ้วยคลัตช์หนามากนะครับ ตัวนี้หนามากถ้วยคลัตช์เนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แกนสี่เหลี่ยม แต่ตัวถ้วยเนื้อถ้วยเนี่ยโอ้ยนี่หนาจริงๆครับ หนามาก ตัวคลัตช์เนี่ยเขาจะเป็น คลัตช์เหล็กนะครับ คลัตช์เหล็ก แต่ว่าเขาจะมาพร้อมกับตัวนี้แผ่นกันคลัตช์โยกนะครับ มันจะช่วยให้เวลาคลัตช์มันถ่างออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเสถียรมากกว่า มันจะไม่โคลงเคลงนะฮะ ก็ตัวนี้ผมว่าน่าจะช่วยในเรื่องของพวกเสาคลัตช์น็อตยึดคลัตช์ชำรุดง่าย ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ
ยี่ห้ออื่นทำไหม
ไม่มี
ไม่มีครับยี่ห้ออื่นไม่มีตัวนี้
ถามช่างประเทศไทย
ถือว่าดีดีมาก เพราะว่าอย่างที่บอกพอคลัตช์ยิ่งเป็นคลัตช์สองขาที่มันล็อกแค่สองขาเวลามันถ่างปุ๊บเนี่ยบางทีมันมีจังหวะโยก
มันลงเสร็จแล้วก็
ตัวนี้จะช่วยป้องกันได้เลย
อันนี้ก็พังอันนี้ก็พัง
ตัวนี้ก็จะพังเวลาคลัตช์กินไม่เต็มหน้าอย่างเงี้ยครับ ตัวถ้วยก็จะสึก ตัวคลัตช์ก็จะสึก
เป็นพัง
แต่ตัวเนี้ย ใส่แผ่นป้องกันคลัตช์โยกมาเลย
เหล็ก
โอ้อันนี้ดีครับ อันนี้ดีมาก
ไอ้ชั้นผ้าก็เห็นเป็นเหล็กเหมือนกันทำไมใช้คำว่า
เนี่ยครับพวกเสื้อเครื่องแข้งเครื่องต่างๆเป็นงานโอ้ดีดีครับดีมากเป็นอลูมิเนียม
เออ นั่นน่ะดิยังใส่
นี่ครับ ตัวมือจับก็ไกเร่งค่อนข้าง smooth เลยนะครับไม่แข็งนะครับ นุ่มดีนะครับนุ่ม ตัวแป้นหน้าเครื่องโอ้โห หนาครับทำสีมาอย่างเนี้ยบเลย เดี๋ยวขอชุดก้านหน่อย ขอชุดก้านหน่อยครับ
ไปนู่นแล้ว ไปตาม
รีวิวธรรมชาติครับเดี๋ยวหยิบให้ดู
เอ้าไม่กลับมาด้วย